พบกับรายการ SeX-Si รายการดีๆที่จะพูดถึงวัยรุ่นในมุมมองของต่าง
เพศ
กับเราโดยมีผมปามี่ปีเก
และดุกกี้ดุกกี้จุบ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 เฮ้เออ
โดยวันนี้เราอยู่กันที่สตูดิโอของ BlackSheepFarm ครับผม
ไปที่ฟาร์มตั้งที่ไหนครับ
ตลาดเทศบาลครับผม
ครับผม
โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับหัวข้อของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเกย์
ทำไมต้องเรียกว่าสิ่งมีชีวิตเดียววะ
เพราะเขาเป็นสิ่งมีชีวิต
งงเนี่ย ถ้าเขาไม่มีชีวิตอ่ะ
อ้าวก็ตาย
อ๋อโอเคครับผม
โอเคนะ อ่ะ แล้ววันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องว่าวิธีการสังเกตว่า ใครอ่ะจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นเกย์
อ๋อผมดูไม่ออกอ่ะดูยังไงครับผม
อ่ะ อย่างแรกเลยคือหนึ่งเขาแต่งตัวเรียบร้อยระเบียบเนียบเกินไปหรือเปล่า
เฮ้ยผมว่าผมก็ไม่เรียบร้อยนะ
อ่า
ผม
คุณไม่เรียบร้อยตั้งแต่หนวดกับเขาแล้วล่ะครับ
อ๋อจริงเหรอครับโอ้ย
ครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่เขาไม่ไว้หนวดไว้เคราครับผม
เฮ้ยจริงเหรอใครบอกว่า
บางทีเขามีไว้หนวดไว้เคราแต่เขาจะไว้แบบเอาไว้ยีครับผมยี
ได้ยินไหม
เอ้ยอ่ะ อย่า
ครับผมเอ้า
ก็คือจะแต่งตัวเนี้ยบจนเกินไปเนคไทต้องเข้ากับเสื้อสูทต้องเข้ากับรองเท้า
เรียกมันไป อ๋อ ครับผม
กางเกงต้องแบบ เป๊ะเป๊ะครับผม
อืมผม
นี่คือเครื่องหมายบ่งบอก
ว่าข้อแรกยังไม่ใช่ฮะข้อแรกผมว่ายังมีผู้ชายหลายคนก็แต่งตัวแบบเนี้ย
อ่า อ่า
คือให้ตัวเองดูดี
บางทีเขาอาจจะให้ดูตัวเองดูดีดู perfect
ดูดีขึ้น ใช่ผม
ถ้าแบบนั้นไม่ได้ดูข้อที่สองครับพี่
มีข้อสองเลยครับผม
มีข้อสอง
ข้อสองยังไงฮะ
ดูดวงตาจากเขาครับ
ดวงตาของฉันนั้นมืดมิด
เพราะว่า
แต่ชีวิตของฉันน่ะมืดมน แล้วดวงตาที่คุณเรื่องดวงตาของเกย์เขามองยังไงครับคุณปาล์ม
เพราะ เขาจะมองผู้ชายหวานหวานหยดย้อยมากกว่าผู้หญิงครับผม ของคุณเรียกหื่นแล้วคุณ
นี่ผมหื่นเหรอ
หื่น
เฮ้ยผมไม่หื่นนะ ผมไม่หื่นนะครับผมแต่ผมรักเดียวใจเดียว ว้าว
แล้วแต่จะเชื่อ
โอ้ช่างงั้นเออ
ต่อไปถ้าไม่ใช่ล่ะถ้าเกิดประเภทดวงตาเขา หวานเยอะมาตั้งแต่เกิดแล้วจะทำไง ดูข้อต่อไปครับ
มีข้อต่อไปอีก
มีข้อต่อไปถ้าอันนี้ไม่ใช่อีก เกย์จะชอบพูดเก่ง
พูดเก่ง
พูดดี สามารถเป็นนักขายมือทองได้เลย
โอ้ขนาดนั้นเลยครับ
ใช่
พูดเก่งยังไงคือ
พูดเก่งจนแบบ แบบพูดดีพูดแบบพี่ครับคือซื้ออันนี้นะครับอันโน้นนะครับ
อืมโอเค
อันเนี้ย
โอ้ย นี่คือเก่งพูดเก่งขนาดนั้นเลยพูดเก่งขนาดนี้เลยครับ
พูดจนสามารถทำให้ คนเขาเชื่อในสิ่งที่เขา เป็นไปได้อ่ะ
เหรอครับผม เฮ้ยตรงนี้เกย์ว่าเกย์นี่เขามีสัมผัสพิเศษหรือเปล่าหรือว่าไง เห็นเขาพูดเกย์นั้นเลย
มันอาจเป็นความสามารถของเขาในการใช้ศิล้ปะในการพูดก็ได้
โอ เฮ้ยแต่ผมคิดว่าสี่ข้อคุณพูดมาเนี่ยสี่หรือสามข้อวะสี่ข้อไหม
อ่า สี่ข้อ
สี่ข้อผมสี่ข้อที่คุณพูดมาเนี่ยผมคิดว่า ยังอ่ะยังไม่ใช่อ่ะ
ถ้ายังไม่ใช่อีก
ใช่ครับ
พวกเกย์เนี่ย จะไม่เหมือนกับผู้ชายอยู่อย่างเดียวผู้ชายจะ
ไม่เหมือนยังไงครับผม
ผู้ มี คือไอ้เรื่องนั้นนะแต่คือสมองครับ คือผู้ชายจะมีความเจ้าระเบียบ เจ้าระเบียบเรียบร้อยมีความคิดสร้างสรรค์
จริงเหรอครับผู้ชายไม่เจ้าระเบียบเลยเหรอ
มาเอาผมกำลังบอกผู้ชายตรงกันข้าม
เกย์เหรอ
เกย์เขาจะมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่า
เอ้า แล้วโอ้โหแล้วคุณพูดถึงผู้ชายที่ไม่เจ้าระเบียบแล้วผู้ชายโกไม่เจ้าระเบียบไงวะ
อืม
พูดถึงว่าคุณพูดถึงเรื่องเกย์
อ่าฮะ
อ๋อ
ผมกำลังบอกว่าหมายถึงความว่าผู้ชายมีความประเภทแบบเจ้าความคิดสร้างสรรค์น้อยกว่านั่นเอง
อ๋อก็ตรงนี้กูว่าผมโง่วะเนี่ยผมมีความศักดิ์ศรีแล้วไง
อ่า ไม่ใช่โง่ผมหมายถึงผู้ชายอาจจะประเภทแบบมีความคิดสร้างสรรค์น้อยกว่าความคิดแบบอ่า
อ๋อน้อยกว่า เช่นเกย์มี90คุณมีอยู่5%
อ่าฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าฮะ
นี่กูว่ากูโง่ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้
กูบอกเกมมีอยู่100%ผู้ชายมี5%บอกเออใช่ไอ้ของคุณเนี่ยฮะ
อืม เออ เราอยากต่อไปก็คือวิธีการดูก็คือ
เอา ดูยังไงอะ
เขาจะมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายแบบเซนซิทีฟ
อ๋อ
แบบน้ำตาแบบนิดๆหน่อยๆน้ำตาไหล
อืม ไหลยังไงฮะไหลยังไง
ไหลโจ๊กมั้ง
ไอ้โจ๊กโจ๊กตึงตึงโจ๊กตึงตึงโจ๊กตึงตึงโจ๊กตึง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 
อีกอย่างหนึ่งคือวิธีการดูถ้าคุณไป ห้องนอนเขา
ห้องนอนเขายังไงฮะมันพิเศษพิส่งตรงไหนกับผู้ชายเนี่ย
ถ้าคุณลองสังเกตได้ดีผู้ชายจะมีแค่โรลออน กับครีมทาผิวนิดๆหน่อยๆ
อ่าใช่ผมใช่ผมห้องผมไม่มีผมไม่มีครับผม
อ่า อืม
โลออนไม่มีแป้งไม่มีใหญ่ไฟไม่มีสบู่ไม่มี
อ่า ใช่ รวมๆแล้วคือสกมกครับ
ครับผมสังคังน้ำมันมีด้วยฮะ
ครับผม ก็คือเขาอ่ะพวกเกย์เนี่ยเขาจะมีพวก เกี่ยวกับครีมบำรุง
โอ้คือบำรุง
ครีมรอบดวงตา
ครับผม
ครับผมแล้วก็มีพวกเกี่ยวกับครีมซีรั่มเยอะแยะเต็มไปหมดครับพี่
แล้วไอ้ครีมรถเนี่ยมันเกี่ยวกับครับ
ฮะ
ครีมรถเนี่ยครีมที่ว่าเขางัด รถงัดนอกไอ้พวกเนี้ย
โอเคครับถ้าครีมแบบนั้นเอาไว้ใช้กับบ้านคุณดีกว่านะครับ
เฮ้ยนั่นก็ครีมกันนะครับ
ครีม อืม คุณเก็บเอาไว้ใช้เองอะครับ
โอ้จริงเหรอครับผม
ครับผมคุณเก็บเอาไว้ใช้เลยเอาไว้งัดหน้าคุณ
แม่ ผมคิดว่าเก ใช้ครีมนั้นด้วยคิดว่ามีครีมบำรุงผิวบำรุงหน้าบำรุงคำบำรุงไข่
อืม อือฮึ
ผมว่าน่าจะใช้ครีมนั้นด้วยฮะน่าจะบำรุงหำเขาดีขึ้น
เอาคิดไปใหญ่แล้ว
คิดไปไหนเนี่ยไปไกลเนี่ยไปไกลเนี่ย
<laughs> คิดไปใหญ่แล้ว ไปไกลแล้วอ่ะ ถ้าทั้งหมด10ข้อนี้ยังไม่ใช่อีกนะครับ
10 นี่10ข้อเหรอผมฟังมาแค่7ข้อเองนะ
ก็คือในทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาเนี่ย
ทั้งหมดทั้งมวลคือมวลสารมลพิษมวลหมดจะเป็นมวลจากอากาศมาหมด มาหมด นี่คือที่เขาพูดมาหมดคือ
ถ้าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คืออาจจะเรียกว่าง่ายๆว่า อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดเพราะเราเป็นข้อมูลเพียงแค่ข้อมูลจาก อินเทอร์เน็ตเท่านั้น
อินเทอร์เน็ตเหรอ
ใช่
คนรู้จักคนนี้หรือเปล่า
ใช่
อาจารย์กู
Google
ถูกต้องครับผม
ต่อไปนะครับก็คือ เกย์มีกี่ประเภทคุณว่าเกย์มีกี่ประเภท
ประสบการณ์ตรงที่ผมเอากระเทยมาครับผม นะงงนี่ผมเคยเอากระเทยเนี่ยประสบการณ์ที่ผมเอากระเทยมาไม่เคยเอาเกย์นะ
เออ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยคุณ
ครับผม
เกย์นี่ก็คือจะแบ่งออกเป็นอีก3ประเภทอีก
กี่แล้วเหรอ มีอะไรบ้างฮะ
มีเกย์คิง
เกย์คิง
เกย์คิงก็คือพวกที่ทำตัวแบบผู้ชายของแท่ง
ไปแมน
แล้วก็เอาผู้ชายกันเอง
อืม
นั่นคือเกย์คิง
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกย์ควีน
เกย์ควีนคือเกย์ลับ
ก็คือเกย์รับ
เกย์ลับ
แบบแสดงออกด้วย
คือ หมายถึงว่าเกย์ลับหมายถึงว่า มีคนยอมขวามาปุ๊บคนต้องรับถูกไหม ใช่เปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ผมว่าเกย์ลับน่าจะเป็นแบบนั้น
เกย์รุกก็คือเกย์ที่เอาผู้ชายทางตรงนั้น
ไม่ใช่ ตรงนั้นตรงไหนวะจมูกเหรอปาก
ตูดคุณนั่นแหละ
โอ้ยเฮีย
โอ้
ผมรู้สึกว่ารายการนี้ยิ่งอยู่ยิ่งอยู่ยากขึ้นว่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือ เกย์ควีนเนี่ยก็จะเป็นประเภทแบบเกย์ที่ประเภทแบบคอยให้คนอื่นเขา
เกย์ควีน
ทำอย่างนั้น
ยังไงฮะ
เอาตูดคุณอ่ะให้เอาตูดด้วยนะ
โอ้ตัวคุณเลยเหรอ
เอาตูดคุณ
ตัวคุณเลยเหรอ
เอาไหมอ่ะ
เฮ้ยจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าเราจริงนะ
เดี๋ยวนี้ ถึงผมจะหน้าตาไม่ดีแต่ก็เลือกประเภทนะครับ
บอกเลยว่าเราอ่ะไม่เอานะเกรงใจไม่ดีแล้วเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ
พอเถอะ
ยังไงก็ อ๋อเฮ้ยผมไม่เกรงใจคุณนะเนี่ย
ลุยแรปเตอร์ทำน่ารักกับคุณอีก
เอาจริงเหรอหรือแรปเตอร์คือใครวะ
คุณไม่รู้จักจริง
ไม่รู้จักไม่รู้จักจริงเพราะหรือแรปเตอร์ยังหล่อน้อยกว่าผมอีก
ว้า ถ้าคนอย่างคุณรอโลกทั้งโลกก็คงไม่มีที่อยู่แล้วมั้ง
เอ้า
สุดท้ายก็คือโบ๊ท
โบ๊ท
ก็คือได้หมด
จริงเหรอมี
จะลุกก็ได้จะรับก็ได้
ชื่อนี่คือมีเกย์โบ๊ทด้วยเหรอเกย์โบ๊ทเนี่ยคือยังไงคือเอาทั้งรุกทั้งรับได้เลยเหรอ
ทั้งลุกทั้งรับได้เลยก็คือพร้อมทุกสถานการณ์
อืม อ๋อจริงผม
ถ้าฝ่ายตรงข้ามก็เป็นรับคุณก็ลุกได้
ไม่ใช่
ถ้าฝ่ายตรงข้ามก็เป็นลุกคุณก็รับได้
เฮ้ย เฮ้ยแต่ผมคิดผมสังเกตว่าเกย์โบ๊ทเนี่ย ส่วนใหญ่หำจะเล็กถูกไหม
ผิด
เฮ้ยเกย์โบ๊ทเฮ้ยเกย์โบ๊ททุกคนที่ผมเจอผมคุยกันฟ้องอ่ะเธอประเภทเธอแบบไหนอ่ะโบ๊ทเท่าไหร่อ่ะ5 นิ้วครึ่ง6 นิ้วครึ่ง
บางทีไม่มันมี
เออ
หลายประเภทอีกก็คือโบ๊ทนะประเภทแบบว่ายังไม่รู้แนวตัวเอง
อะไรพี่ คือแบบเฮ้ยกูจะรับดีกูจะลุกดีวะ
ถูก
ถ้ากูลุกหำกูเล็กกูลุกเพื่ออะไร
อ่าเขาก็จะบอกเขาไม่คือเขาจะบอกไปก่อนไงเขาจะบอกไปก่อนว่าเออเนี่ยเขาโบ๊ทแต่ที่จริงอะเผลอๆพอเราทำไปทำมาอยู่ด้วยกันปุ๊บอาจจะยอมเป็นเมียเลยก็ได้เออ
ถ้ากูรับตัวกูเล็ก เออ ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าเกย์มีกี่ประเภทประเภทอะไรบ้าง
อย่างแรกนะครับคือใบรุก
ใบลุก ใบลุกยังไงวะ
ก็คือใบที่เอาไปยกล้อครับใบรุก
ใบลุกแล้วใบรับอ่ะ
ใบรับก็คือใบที่จอดรถยกล้อหลังเออ
คนที่ว่ายกล้อหลัง
แล้วก็มีใบโบ๊ทครับ
ใช่เหรอวะ ใบโบ๊ทแล้วใบเบนนะครับผม
ครับ ใบเบนซ์ก็คือเป็นดูเบนซ์โบ๊ทอีกที
เป็นโบ๊ทหนึ่งว่ายังไงฮะผม
อ่าก็คือ
ขอพิซซ่าไล่ครับขอพิซซ่าคุณไปไกลแล้วคุณไปไกลแล้ว
อ่า <laughs> อย่างแรกเลยคือใบรุกใบรุกคือกลุ่มที่สามารถเอาได้ทั้งหญิงและชายในเวลาเดียวกัน
ครับผม ซึ่งใบรุ่นเนี่ยคือเขาจะเอาผู้ชายที่รับ
อ่า
ถึงจะเป็นแมนรับเกย์รับ ก็คือเอาได้หมด
คือเรียกง่ายๆว่าคือเอาไอ้นั่นใส่ตูดคุณได้ก็พอครับเออ
ครับผม ตรวจใครวะ
ตูดคุณมั้งครับ
โอ้จริงเหรอผม
ครับผม
แล้วผู้หญิงเนี่ยคือเขาจะเอาผู้หญิงประเภทไหนได้ถูกไหมครับ
อ่าครับ
หรือว่าไงหรือว่าต้องทอมด้วย
คือ อ่ะถ้าได้ก็ดี
ว้าว
ว้า
สุดยอดเลย
ว้า
เนี่ยคือดูทอมจะกลับกลายเป็นผู้หญิงคือตรงนี้ฮะ
ถูก อย่างที่สองก็คือใบรับครับ
ใบรับก็คล้ายๆใบลุกเนาะ
คล้ายๆกันแต่
แต่คือปัญหาก็คือว่าเขาชอบ
เขาชอบ
ให้เขาเสียบ
ห้าเท้าเสียบ
ซอยเขาเสียบซอยเขาเสียบซอยเขาเสียบ
เออแล้วก็เอาผู้หญิงด้วย
เอาผู้หญิงด้วย
อ่านี่คือใบรับ
ผมว่าประเภทนี้น่ากลัว
ผมว่าไม่น่ากลัว
แต่ผู้หญิงอ่ะแต่ถ้าเริ่มไปผมว่าผู้หญิงอ่ะคุณอ่ะรอดตายแน่นอนเลย
อ่า
ถ้าว่าคุณมีแฟนเป็นเกย์เนี่ยเป็นเกย์ไบเนี่ยผมเชื่อว่าคุณร้อยร้อยคุณรอดแน่นอน
ทำไม อ่า อืม
หนึ่ง แฟนคุณจะไม่มีทางน้อยใจคุณแน่นอนเลย
น่ะทำไมอ่ะ
เพราะว่าเบอร์โทรศัพท์เขามีแต่ผู้ชาย
ว้าว
แต่ผู้ชายนู่นเลยเฮ้ย
ว้าว
นายสมพงษ์นายสมศักดิ์นายสมเด็กนายสุนทร
นะ สุนทรนายสุนทร
อะไร ใครนายสุนทร
ไม่รู้
โอเคครับผมโอเค
โอเค แต่ไม่น่ากลัวเท่า ใบสุดท้ายใบโบ๊ท ได้ทั้งรุกและรับ
โอ้โหลุกลับ
ได้ทั้งรุกหญิงด้วยสามารถรุกหญิงได้ด้วย
เฮ้ยผมเฮ้ยเดี๋ยวผมคิดสภาพว่าถ้าว่าปุ๊บเอาเกย์มา
ใช่
มีเกย์ลุกมีเกย์รับมีโบ๊ท
อืม
ใบโบ๊ทด้วย
อืม
มีผู้หญิงปุ๊บมันจะเอาไงยังไงวะ
อืม
เฮ้ยเอาระเบิดน้ำนูนเสียบปุ้มอีเสียบปุ้มไม่เสียบปุ๊บ
ถ้าเป็นโบ๊ทเขาจัดได้ครับพี่
ถ้าไปแล้วผู้หญิงจะเอาตรงไหนวะ
ฮะ ก็
แล้วมันจะเหลือแท่งผู้หญิงเอาด้วยเหรอฮะ
เอาก็เขาอาจจะไปจัดกันเองก่อนเกย์เขาอาจจะไปจัดกันเองก่อนแล้วค่อยนอกรอบกับผู้หญิง
อ๋อ ผู้หญิงอ๋อ
หรืออาจจะนอกรอบกับผู้หญิงก่อนหรืออาจ
swinging เลย swinging swinging
สวิง
swinging กิ้ง
สวิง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 
สวิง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 ตรงนี้เกย์มีอยู่6ประเภท
หกประเภทเลย
โอ้
อืม
เฮ้ยแต่จริงคุณเห็นเกย์คุณเคยเห็นเกย์ประเภทสุดท้ายไหม
เคย
เกย์แอบ
เกย์แอบ
แอบมากเลยคุยแอบเลย ใครวะรู้ไหม
ใคร
อะไร แกแอบ ไอ้จุฬา
เออ
แกไปทำท่าแบบแมนๆเวลาเมียโทรมาเฮ้ยอะไรวะมีอะไรหรือเปล่า
เก็บเป็นแบรนด์
แกแอบไว้แกแอบ
อืม
วันก่อนแกสดตัวผมที่หนึ่ง ผมเสียบทเสียแกเรียบร้อยแล้ว
อะไร
ผมเสียความเป็นเอกลักษณ์ของผมเรียบร้อยแล้วของแกคนเนี้ย
โอ้โห
ดีปุ๊บแกสดตัวผมเสียเลยจุ๊บเนี่ยไปละผมเครียดเลยเนี่ยทุกวันเนี้ย
อืมเครียดเครียด
จะบอกผมท้องขึ้นไหมใครรับผิดชอบ
อย่าคิดมาก ไม่ต้องคิดมากแค่เสียเอกราชประเทศไทยเสียกรุงศรีมากี่ครั้ง
ไม่เอา
คุณแค่เสียเอกราชให้กับเขาครั้งเดียว
ไม่ดีนะวันนั้นผมใส่กางเกงเขาใส่กางเกงกันก็เลยรอดตาย จริงงเฮ้ยแต่พูดถึงนะผมว่าคือเกย์ส่วนใหญ่เขาจะไม่ชอบคนอ้วนเลย
อ่า
จริงๆนะไม่ชอบคนอ้วนเลย
นั่นคือสเปคของเกย์นี่ผมจะพูดสเปคเกย์อีกอย่างหนึ่ง ส่วนใหญ่เขาจะชอบประเภทแบบล่ำ
แต่สเปคเกย์นี่เหมือนสเปคคอมหรือเปล่า เพราะว่าแบบ
CP
High Definition
CP เยอะ ก็คือเขาไอ้พวกเกย์เนี่ยก็คือเขาจะประเภทแบบเลือกคน วิธีการดูสเปคคนง่ายๆอ่ะสเปคของเกย์เขาจะเลือกประเภทแบบว่า ล่ำ
ลำ
หล่อ
รอ
ตี
ตี
เนี่ยแหละสเปคเกย์
หันมันแสนได้ไหม
หำฮะ หำยิ่งหำยิ่งหำยิ่งใหญ่ยิ่งชอบ
จริงเหรอ
เจง
เฮ้ยแต่เฮ้ยผมคิดสภาพว่าถ้าว่าเกย์โดนฝรั่งเนี่ยเอาเนี่ยหำขนาดเนี้ย
อ่า
ถ้าตุดเข้าที่บ้านเลยครับ
โอ้มันเป็นความแบบ จริงๆอ่ะต่อไป
รู้สึกว่าผมสงสารตุดเขาแล้วว่ะ
อืม
นี่ตูดว่าเป็นมนุษย์กอขี้แน่
ครับ อืม ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่ทราบผมแล้วคุณตอนนี้คุณเป็นเกย์เป็นผู้ชายแน่เนี่ยผมอยากรู้จริง
อ่า อ่ะผมยอมรับเลยว่าผมเกย์ตอนนี้
เกย์ประเภทไหนครับผม
โบ๊ท
โบทคือ
อ่ะ โบ๊ทก็คืออย่างที่ผมบอกถ้าคุณดูเนื้อหาสาระนะครับก็คือโบ๊ทก็คือพวกที่เอาได้ทั้งชายและหญิง
คือ
ผมก็เป็นประเภทอย่างนั้นแล้วก็ ที่สำคัญก็คือ การที่คุณจะเกิดเป็น
คนว่ากูว่าคุณก็บอกว่าเป็นเกย์ประเภทโบ๊ท ก็คือได้ทั้งชายทั้งหญิงถูกไหมครับ
อ่า
แต่คือถามว่าคุณเนี่ยเป็นเกย์โบ๊ทประเภทที่ว่ารับก็ได้ลุกก็ได้หรือว่าลุกตลอดครับผม
ก็ได้ตลอด
ได้ตลอด
ถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาเป็นรับผมก็ลุกได้
ถ้าฝั่งนู้นไม่ลุกอ่ะ
ลุกเอง
เอาสั่งงั้น
เออ
บ้าแล้วเหรอถ้าฝั่งนู้นลุกคุณต้องรับดิ
เอา แล้วก็จับก่อนแหละ
โอ้นี่คือที่เขาเรียกว่าศึกชงช้าง
อืม
ศึกชงช้างครับผม
ใครพลิกตัวทันก็ถือว่าเป็นเมียครับตัวนี้
อ๋อ ผม
ครับผม
เนี่ยไม่น่าทำไมผมเห็นพวกเกย์อยากเอาเกย์จังเลย
อืม
คือ ชายได้ชายคือยอดชาย
อืม
แต่ชายได้หญิงคือยอดชาย ถ้าได้ทั้งชายหญิงคือชายคือยอดชายถ้าชายคือยอดชายใช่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 เอ๊ะ
อ่า แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาข้อมูลในวันนี้ครับ เกี่ยวกับเรื่องหัวข้อของ สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเกย์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นเพียงแค่ข้อมูลที่ได้มาจากอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเอง
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นไอ ไม่สามารถที่จะบ่งบอกได้ว่า นั้นเป็นจริงไหม
อืม
มันต้องใช้วิจารณญาณของแต่ละคนด้วย
อื ม
ว่าเป็นยังไง แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเกิดเป็นอะไร มันไม่สำคัญ
อืม
เท่ากับว่าปัจจุบันเนี่ย คุณใช้ชีวิตดีพอหรือยัง
อืม
เท่านั้นเองครับคุณ
โอ้โหแม่ง คุณปาล์มพูดแต่ทีนี้ผมซึ้งมากฮะ
ครับผม
ผม ซึ้งจนที่ว่า <laughs> ทำไม
สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ดีๆ อย่างBlackSheepFarm นะครับ ที่มาให้สถานที่ในการถ่ายทำของเรา
ครับผม
แล้วก็ขอขอบคุณคุณข้าวการค้าด้วย
ยังไงฮะคุณค่าของเขา
คุณข้าวการค้าเสี่ยก๊อฟครับพี่เป็นคนให้คุณข้าวการค้า
ครับผม
ข้าวที่กินชาตินี้อร่อยจนถึงชาติหน้า
โอ้ยถึงจะน่า
แล้วก็ต้องขอบคุณอีกที่หนึ่งสปอนเซอร์ของเรา DT Computer
ครับผม
อุปกรณ์เสีย คอมพิวเตอร์เสียiPad เสีย ปรินเตอร์เสีย ซ่อมกับเขา เขาซ่อมได้หมดครับผม
แต่ถ้าใจเสียคุณอย่ามาครับไปโรงพยาบาลทันทีเลย
วันนี้ต้อง ขอกล่าวคำสั้นๆเลย
ใช่กว่านี้มีไหม
ว่า
บายบาย